ธรรมะคือแสงทองส่องชีวิต ธรรมะช่วยดวงจิตให้สูงค่า ธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนา ในค่ำคืนของวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกในหัวข้อที่ว่า หลวงแม่กว่าสิมาฮอดทุกมื้อนี้มันง่ายบ่ครับนิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกขอเน้นแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์ครับ
ก่อนอื่นก็รับบุญกันก่อนเนาะเจอกันเป็นบุญวาสนารับบุญรับบุญช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเทอญ
สาธุ
กว่าจะมาถึงวันนี้ ง่ายบ่ล่ะ ไป ใครว่าง่ายก็คือง่ายครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทุกข์มันก็คือง่าย นะ ถ้าถามว่าหลวงแม่ทุกข์ไหมถ้าทุกข์คงไม่เดินมาถึงวันนี้ แต่ถ้าทางโลกเนี่ยถ้าที่คิดว่า ยากไหมนี่ยากมากครับ เพราะว่าเราจะอยู่กับความเป็นจริงของชาวโลก โดยที่ เรา ต้องวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นต่อทุกสถานการณ์ กับทุกเรื่อง โดยที่ เรา รู้และเข้าใจอยู่แต่ต้องพยายามทำความเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น แล้วก็เมตตาคนอื่นให้มากขึ้นเนี่ยมันยากตรงนี้แหละครับ
ครับผม
มันสุดยอดมากเลยครับ ที่เราจะทำใจ ให้ เรียกว่าเป็นกลางกลางเนี่ย มัน บางครั้งเราก็แทบจะบอกว่าไม่รู้อยากรู้จักไอ้ตรงกลางเนี่ยนั่นบอก อยากไปแต่ผู้เดียวละละแม่นบ่มันจังไงแม่นบ่ ไอ้กลาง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 นี่โอ้ยมันเครียดคือกันเด้อครับ มันจริงแล้วมันน่าเบื่อ แต่ทีเนี้ยก็ด้วยความที่เราเอง เราจะต้องเรียกว่าต้องการถอย เพื่อที่จะอยู่กับความเป็นจริงให้มากขึ้น ก็เพื่อที่จะเมตตา ทุกคนหรือว่าเมตตาคนรอบข้าง ทุกอย่าง มันต้องอดทนมากเลยครับ ต้องอดทนต้องอดกลั้น เรียกว่า ทั้งเรียกว่าเราจะเข้าใจถึงคำที่ว่าพระเจ้าท่านบอกว่า เอา มัน กากองนี่ก็เป็นอย่างบู พูดหัวมึน มึนแล้วล่ะหลวงแม่ หลวงแม่มึนแล้ว แจ้งว่าบนจะเอาขึ้นเอาลงจากใดบุหลวงแม่ว่ามันหมุนติวแล้วบ่ เฮ้ยนะ เบิ่งเอาโลดบ่แม่นง่ายเด้อค่ะเห็นบ่ แล้วสิปรับได้ เหมือนปรับธาตุเลยเนาะ โอ้คักเว้ย เห็นไหมว่าเรา ขนาดว่าเรา ก็ทำอะไรที่เรียกว่าทุกวันกันอยู่นะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะต้องเป๊ะๆหน่อยไหม มันยากอยู่เนาะ
ยากอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะแล้วเราจะเรียนรู้ในภายในเนี่ย มันยิ่งยาก มันยิ่งยากกับการที่เราจะมานั่งตั้งกล้องหรือว่ามานั่ง ไลฟ์โน่นนี่นั่นกันเนี่ยมันยิ่งยากกว่าเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าภายในเนี่ย มันยากยิ่งกว่าภายนอกเพราะภายในมันต้องจับความละเอียด ถ้าภายนอกเนี่ยเรายังเรียกว่าครูพักลักจำเห็นตามกันได้ใช่ไม่ใช่
ครับผม
ทำตามกันได้ก๊อปปี้ตามกัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าโลกใบนี้คือโลกแห่งการสมมุติก็สมมุติกันไปตามเหตุ สมมุติกันไปตามท้องเรื่องแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสมมุติได้ เรียกว่าใกล้เคียงที่สุด ก็จังเรียกว่าอยู่ใดแม่นบ่ พออยู่ใดก็ได้มันบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะปฏิบัติแล้วก็อยู่ท่ามกลางความเป็นจริงจริงๆ ให้มันจริงๆก็จริงๆจริงๆจริงๆ มันต้องแบบนี้เนาะ จริงๆแล้วก็ยังมีจริงๆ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 ไปแม่นบ่ มันหลายขั้นตอนเลยครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีตอนที่ทำความเพียรอย่างยิ่งยวดอยู่เนี่ย เราจะรู้สึก โอ้ย นะเข้าใจคำว่าวางภาระอันหนักเสียได้เข้าใจเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ฉุดเราดึงใครไม่ได้ แล้วเราไม่ต้องไปแตะต้องใครเลยแม้แต่ น้อยเราต้องเอาตัวเองรอดแต่เพียงผู้เดียวเพราะเราจะต้องขึ้นไปให้ถึงที่สุดของเราที่จะทำได้เนี่ย มันต้องวางทุกอย่างลงไปณตอนนั้นน่ะ มันสุดฤทธิ์สุดเดช ครับ สุดๆจริงๆตายเป็นตายนั่นน่ะ เมื่อถอยมาแล้วน่ะบ่ยากหรอกครับเพราะว่าเขาถอยมาเล่นกับทุกคนแล้วมันบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ เราก็ถือว่าเราถอยมาเพื่อที่ อยู่ กับความเป็นจริงอยู่กับทุกคน ถ้าหากว่าเราไม่ถอยมันก็เหมือนเราล่องลอยอยู่เรา เปรียบเสมือนไม่รู้จักใครใครก็ไม่รู้จักเรา เพราะอะไรเพราะมันห่างไกลกันมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่าถอยมาเพื่อให้อยู่กับความเป็นจริงให้มาก เพราะว่าเรา ยังไม่ตาย ถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยเราต้องถอยมาอยู่กับความเป็นจริงที่จะต้อง ความเป็นจริงบนโลกใบนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วเขากำลังเล่นอะไรแล้วเขาจะต้องอยู่กันอย่างไรเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดเลยครับ ชัดไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่เราจะมาถึง วันที่เรามาจุดนี้ได้มัน ไม่ต้องห่วงหรอกครับถ้าการที่ว่าเราเตรียมตัวตายก่อนตายเนี่ยมันเรื่องจริงครับ มันต้องเตรียมตัวจริงๆมันตายได้ทุกเวลา นะถึงมาปัจจุบันนี้ก็ต้องตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกอีกด้วยใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าปฏิบัติได้แล้วไม่มีที่หลบที่ซ่อน ปฏิบัติได้แล้วเชิญเข้าสู่ทะเลหลวงเดียวกัน คำว่าทะเลหลวงเดียวกันเนี่ย ทะเลทั่วไปยังมีคลื่นเล็กคลื่นน้อยคลื่นใหญ่ใช่ไม่ใช่ แล้วคำว่าทะเลหลวงยิ่งใหญ่หลวงไหมครับ
ใหญ่หลวงครับ
เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งน่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นเรายิ่งจะต้องไม่มีที่หลบที่ซ่อนอีกด้วย เห็นไหม เตรียมตัวตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกเลยครับ เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เตรียมตัวตายที่จะ หายใจเข้าไปแล้วไม่หายใจออกมาก็ตายแล้วครับ เพราะฉะนั้นน่ะคำว่าทะเลหลวงมันยิ่งใหญ่หลวงไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าใครจะบอกว่าโอ๊ย ปฏิบัติแล้วได้ปานนั้นสิบ่พอปัญหาบ่มีปัญหาไผบอกบ่มีปัญหาไปถามพระพุทธเจ้าเด้อค่ะ ไปถามอยู่ไสล่ะไปถามมาในตำราเจ้านั่นล่ะมันบอก ไปอ่านมันแปลกเด้อแม่นบ่ ว่าพระพุทธเจ้านั่น เป็น พระพุทธเจ้าแล้วไม่มีมารเลยครับ
ไม่เลย
มารผจญทุกอิริยาบถของท่านล่ะครับแม่นบ่ แล้วมารก็ไม่เคยละ หรือว่าลดละไปไหนนะครับ มารเมื่อถึงที่สุดก็ยังมาลอยเอาพระพุทธเจ้าไปก็ด้วยว่านิมนต์เอาพระพุทธเจ้าเข้าพระนิพพานนั่นเด้อผู้บา พระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดสินใจไปเองเด้อค่ะ พระพุทธ เจ้าเพราะว่ามารนิมนต์ ย้อนหยัง ย้อนก็ซุมมาลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธเจ้านี่ละมันเก่งหมดแล้ว บ่ยอมมนต์พระพุทธเจ้าสั่นแล้วแม่นบ่
แม่น
พระพุทธเจ้าเว้าหยังก็สั่ง16ครั้งแล้วเว้าเพื่อที่อยากให้ทุกคนนั่น นิมนต์เพิ่นไว้ ก็บ่มีไปนิมนต์เพิ่นจักเที่ยวฟังก็บ่ฮู้เรื่อง เห็นบ่บัดนี้นี่พระ พระอานนท์โอ้จังใดบ่ฮู้เรื่อง สลาดกว่าหมู่พุ่น แม่นบ่
แม่นครับ
แต่ความจำก็แม่นแม่นก็จำบ่ได้ฮู้บ่ได้ย้อนหยังมารน่ะบังไว้ เห็นไหมอ่ะมารบังให้เราได้ยิน ไม่ชัด มารบังไว้ไม่ให้เราได้ยินแบบเข้าใจ ชัดไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ พอ พระพุทธเจ้าพูดไปถึง16ครั้งแล้วก็ละอายแก่ใจแล้วล่ะว่าเฮ้ยบ่อยากบอกพวกสูเลยละแม่นบ่ แล้วแต่พวกสูโลดจำว่า ประเด็นนี้เพิ่นก็รำคาญแล้วล่ะ ประเด็นม่านได้ใจหัวเราะคัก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 เลย ก็มานิมนต์ซะแล้วเนาะแกบอกว่าพระพุทธเจ้า พอละละ พักได้แล้วครับพักนิมนต์เข้าพักผ่อนเถิดพระเจ้าค่ะ เข้าพระนิพพานเถิด พักยาว เพราะว่าเพิ่นเก่งเบิดแล้วเพิ่นดีเบิดแล้วเพิ่นซอยกันได้ แล้วล่ะจะลงศาสนานั่น เพิ่นเผยแพร่กันได้เองอยู่ดอกประสานบ่ต้องห่วงแล้วเพิ่นว่าเด้ พระพุทธเจ้าก็เอาจังสั่นบ่จ้ะแม่นบ่ จังสั่นก็สั่นตินะแม่แม่นบ่
ถ้าแม่มนต์เล่าไว้คือสิบ่ทันตาย
จบ ประเด็นนี้เศร้ามากก็ บอกพระอานนท์ว่า ภายใน3 เดือนนี้จะเข้าพระนิพพานแล้ว พระอานนท์ก็โอ้ลุกลี้ลุกลนนิมนต์น่ะอยู่ต่อเถอะ พูดไป16ครั้งเจ้ามานิมนต์ตอนนี้รับปาก เทวทัตไปแล้วรับปากมาร ไปแล้วแม่นบ่ รับปากมารไปแล้วว่าจะเข้าพระนิพพานภายใน3 เดือนไม่ทันการแล้วแม่นบ่ พระนนท์ห้องไห้สักดินสักงอแม่นบ่ เห็นบ่ ไปได้นี่ ท่านก็เลยได้ไปพักผ่อนอีหลีตัวไปนี่เห็นบ่ เพราะฉะนั้นง่ายไหมครับ
ไม่ง่ายครับ
ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยปฏิบัติแล้วสิบ่พ้อมารหรอกพระเจ้าจอด <laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> แม่นบ่
บ่แม่นเลย
บ่แม่นล่ะครับ คอยเถียงเนี่ยล่ะคอยว่าบ่แม่น คันว่า
มัน
บ่พอนะแสดงว่า ยังจิบจิบอยู่แม่นบ่
ครับ
ยังบ่ทันได้ฮอดไส ยังเล่นอยู่แม่นบ่ คันฮอดไสนะมันมีแต่ม่านโลด เพราะว่ามันบ่พอบ่ค่อยอยากให้ไผไปสูงหรอกครับ ให้เล่นอยู่กับมันน่ะมันก็ม่วนโลดบอกให้เด้อ ถ้าใครที่ยังไม่เจอ อะไรที่มันนั่นก็ถือว่ายังเล่นอยู่แล้วก็ยังอยู่ในเบสิกอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านั้นแล้วไม่มีมารไม่มีครับ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ชัดบ่ค่ะ
ชัด
ชัดครับ
เมื่อถึงที่สุดพระพุทธเจ้าก็ไปก็มารไปนอนแล้วแม่นบ่ พอยอนพวกสูเก่งเบิดเลย <laughs> เสร็จ เบิ่งเอาเด้อพวกสูแม่นบ่ ชัดนะ ง่ายไหมครับ
ไม่ง่ายครับ
ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองกว่าจะเดินมาถึงวันนี้ ไม่ใช่ง่ายหรอกครับ แต่แค่ว่าภายในเนี่ยมันไม่ทุกข์เท่านั้นเอง ใจเราไม่ทุกข์เรารู้อยู่ แล้วเราก็พยายามที่จะอยู่กับความเป็นจริงคือก๊อปปี้ทุกคนนี่แหละครับแม่นบ่ เรานึกถึงหนัง อะไรก็แล้วแต่ที่พอทุกคนทำอะไรแล้วก็ สิ่งนั้นเขาก็ทำได้ <laughs> เคยดูไหมใครเคยดูมั่งมาเล่าสู่กันฟังนะ มีอย่างนั้นครับเพราะอะไรเพราะเราจะต้องอยู่กับความเป็นจริงก็คือก็ต้องดูพวกนี้แหละแมนบ่ ก็ต้องดูคนพวกนี้แหละแมนบ่ ดูเหตุจังใดใดก็เบิ้งว่าก็เจตามพวกสูแมนบ่
ครับผม
เพราะอะไรเพราะเราจะอยู่กับความเป็นจริง เราไม่ได้อยู่อย่างล่องลอยได้ เราจะอยู่กับความเป็นจริงแล้วไอ้ ข้างในนี่ก็เอาเก็บไว้ข้างในเจ้านายไว้อยู่ข้างในนี่แมนบ่เจ้านายอยู่เฉยๆบ่าวกำลังฝึกอยู่แมนบ่บ่าวกำลังฝึกอยู่กับความเป็นจริงแมนบ่ ชัดไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะโอ้ยตอนที่เราฝึกฝนอยู่ตอนที่เราเอาจริงอยู่นั่นน่ะ ต่อให้เราขับรถเป็นเราก็ลืมหมดครับ เราวางมันไปหมดเลยคือเรา ไม่สามารถที่จะมา ใช้อะไรเป็นเลยครับแต่พอเรา นั่นคือเราค่อยถอยออกมาเรียนรู้ใหม่เท่ากับมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ เท่ากับจับรถได้ก็สตาร์ทกูไปเลยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เห็นไหมไม่รู้เลย ว่าจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างไม่รู้เลยว่าต้องมีน้ำมันแต่ไม่รู้เลยว่าจะต้องมีน้ำเติมหม้อน้ำเติมโน่นนี่นั่นไม่รู้ละครับ ขับรถพังไปหลายคัน เพราะอะไรเพราะไม่รู้เห็นไหมขับเป็นอย่างเดียวครับ หม้อน้ำแทบระเบิดควันขึ้นขโมงชงเฉงก็มี ครับเพราะอะไรเพราะไม่รู้เห็นไหม เพราะเราไม่ได้มานั่งรู้แต่ว่าขับเป็นก็เป็นแล้วเอาไปได้เลยไปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้กับทุกอย่าง ว่า ก่อนออกรถมันต้องตรวจเช็คว่าอะไรมีบ้างอะไรพร้อมไม่พร้อม เพราะฉะนั้นนะประสบการณ์ก็สอนให้เรา รู้ว่าเราควรต้องทำอย่างไร เห็นไหม เจอเยอะครับ เพราะการที่เราจะมาอยู่กับความเป็นจริงมาอยู่กับ การที่ทุกคนอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ ไม่ใช่ง่ายเลยครับไม่ง่ายก็เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะเรียกว่า เอาเปรียบใคร แล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะโน่นนี่นั่นเราต้องการที่ ทำเหมือนทุกคนทำ แล้วก็พยายามที่ไปตามกฎระเบียบของทุกคน ไปตามแบบนั้นแบบนั้นเนี่ย ต้องทนมากเลยนะครับ เพราะไอ้ข้างในนี่ ก็จะ อยู่หันละแม่นว่าเพราะว่าเพิ่นเคยไปไหวแม่นบ่ แล้วเขาจะต้องมาตามไปนี่ เฮ็ดตามสุดอย่างสุดแนวนี่ มันเท่ากับฝึกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ใช่ง่าย และการที่เราจะข้ามพ้นความตายไปแต่ละอย่างเนี่ยเราเป็นโรคหลายอย่างมาเนี่ย เรากว่าจะข้ามพ้นความตายเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างโดยที่เรา ไม่ได้ไปเสียเงินรักษาเนี่ย มันยิ่งยากไหมครับ
ยากจ้ะ
ยากครับ
เราต้องเตรียมตัวตายทุกเวลาเนี่ย แล้วโดยที่เราจะจำเป็นที่เราจะต้องไม่บอกใครด้วยเนี่ย เราจะต้องทุกข์อยู่เพียงผู้เดียวรับรู้อยู่เพียงผู้เดียว ร้องไห้อยู่เพียงผู้เดียว เป็นสุขสันบอกแม่นบ่
ครับ
กว่าจะข้ามพ้นมาได้ ไม่ใช่ง่ายครับ เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าเงินทองทุกคนหามายาก พ่อแม่รู้พ่อแม่ก็จะลำบากกับเรา เรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเราจะไปบอกพ่อแม่ก็ไม่ได้บอกพี่น้องก็ไม่ได้บอกใครเราก็กลัวเขาทุกข์กับเรา ต้องทนไหมครับ
ทนครับ
ทนยิ่งกว่าคำว่าทน ทุกข์ยิ่งกว่าคำว่าทุกข์ มันต้องเลยไปหมดเลยครับ ทุกอย่างมันต้องเลยไปเลย เลยเส้นยาแดงไปแล้ว นอนรอความตาย รอไปกับบุญ รอทุกอย่างไปกับบุญอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้มาแหกปากอยู่วันนี้ครับ ชัดไหมครับ
ชัด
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 ครับ
ครับ
จ้ะ
ง่ายไหมคะ
ไม่ง่าย
บ่ง่ายครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเล่ากันมาเป็นช็อตๆแล้วก็3 เดือนนะมาเขาฟังกันเถอะเอามานอนด้วยกันดีกว่าเนาะ มันบ่จบหรอกครับมันหลายเลยครับ เพราะว่าเราเองบอกได้เลยว่า เราเตรียมตัวตายก่อนตายมา ถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ใครพูดอ่ะมันพูดง่าย แต่เวลาทำมันทำยากมาก เพราะว่าการที่เราจะข้ามพ้นไปแต่ละอย่าง มันยิ่งกว่า ตาเห็นรูปหูได้ยินโอ้ยมันกระทบทุกอย่างแหละครับบนโลกใบนี้ แล้วเคยมีแล้วไม่มีเคยมีแล้วไม่มีเคยมีแล้วไม่มีเป็นยังไงครับ ทนได้ไหมครับ
ยากที่จะทนได้
เพราะฉะนั้นน่ะมีแต่ตายครับตายครับแม่นบอก
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคยมีหน้าอกหน้าใจเคยมีนมครบแล้วเราบอกว่าจะต้องไม่มีไม่ครบตายปะคะ ตายมันหมูมันเจ็บปวดเนาะคนอ่ะเพราะฉะนั้นอันนั้นแหละครับเราที่พยายามที่ให้มันตายให้มันตายให้มันตาย แต่มาถึงทุกวันนี้ก็มีครบ ก็เพราะอะไรเพราะว่าเราเตรียมตัวตายแล้วมันไม่ตายเพราะเจ้าไม่ตาย พระเจ้าให้เราอยู่เป็นตัวอย่างพระเจ้าทำให้เรามีวันนี้ ธรรมะจะสรรให้เรามีวันนี้ หลายๆอย่างที่เราอยู่กับมัจจุราช ทุกเวลา แต่เมื่อถึงที่สุดเนี่ยเราถึงรู้ว่า มัจจุราชก็ปิดประตูไม่เอาเราไปเพราะอะไร ไปอ่านพระไตรลักษณ์กันนะจ๊ะ อยู่ในนั้นแหละครับหลวงแม่อยู่ตั้งแต่ข้อที่1ยันบรรทัดสุดท้ายเลยครับ หลวงแม่บอกใช่ทั้งหมดนี้แหละ ฉันผ่านมาแล้วฉันจะพูดได้เลยครับ และฉัน ก็บอกได้เลยว่าฉันได้ยินพระเขาสวดพระไตรลักษณ์กันครั้งแรกฉันนั่งร้องไห้น้ำขี้มูกขี้ตา เต็มไปหมดครับ สะอึกสะอื้นเพราะอะไรเพราะนั่นคือเหตุการณ์ที่เราผ่านมา ทุกช้อยทุกบรรทัดมันใช่เลยมันใช่เลยมันใช่เลยอย่างนี้เลยครับ มันสุดยอด สุดยอดความอดทนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เจอตรงนั้น ก็ยังไม่ต้องมาคุยกันหรอกครับ แต่ถ้าเจอตรงนั้นเราผ่านตรงนั้นเรามาจับเข่าคุยกันหน่อย อยากกอดข้อคุยน้ำมัน คักอีหลี บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะพูดได้ แล้วมันก็เลยไปทุกอย่าง ไม่งั้นเนี่ย หันกลับไปนี่บอกเลยว่าผ่านมาได้ยังไง รอดมาได้ยังไง ต้องอยากพูดคำนี้แรงๆด้วยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายเลยครับที่จะผ่านมาถึงวันนี้แล้วมาพูดดังๆได้เนี่ย แล้วจากคนที่ไม่พูดต้องมาพูด จากคนที่ไม่เขียนไม่อ่านไม่อะไรก็ เอาอะไรมาพูดแมนบ่
ครับ
เอาประสบการณ์จริงทั้งนั้นเลยครับมาพูด ไม่มีอ่านตำรามาครับ ไอ้ที่ไม่อ่านเพราะอ่านไม่เป็นครับ ไม่รู้จะอ่านอะไร อ่านจบแล้วครับ เพราะอะไรเพราะเรา ไม่ได้รักในการเรียน แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในการเรียน แต่เรา มี เรียกว่า บุญพอที่จะรอดมาได้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก รูปแบบ ที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเราเชื่ออยู่สองอย่างนี้ครับ อย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยเป็นคนที่เชื่ออะไรเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนที่ กลัวมากกว่า กลัวโดนหลอกกลัวโน่นกลัวนี่กลัวทุกอย่างแหละครับ กลัวทุกเรื่อง แต่เชื่ออยู่ แค่สองอย่างคือบาปกับบุญ เชื่อว่ามีจริง แล้วเราก็รอดมากับสองอย่างนี้แหละครับ ชัดบ่ค่ะ
ครับผม
เพราะความว่ากลัวของเรานั่นแหละเราเลยไม่ทำผิดเต็มร้อยแม่นบ่ เราจึงเดินไป เรียกว่าทางสายกลางได้อย่างเป็นกลางๆชัดไหมครับ
ชัดครับ
ค่ะ
อันนี้แหละ ทุกคนต้องไป ดูเองดูในตัวเรานั่นแหละครับไม่ต้องไปดูคนอื่นไม่ต้องไปจับผิดคนอื่นจับผิดตัวเองให้ได้ จับเพื่อมาแก้ไข จับตัวมันออกมาเป็นๆให้มาแก้ไขให้ได้แมนบ่ ตีมันน่ะเบิ่งนะแมนบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องมีการดุมันด้วยนะเพราะว่าไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่เคยนะครับเคยมาแล้วครับ มือซ้ายตีมือขวามือขวาตีมือซ้าย เพราะว่า ฝึกทำกับข้าวเอง อีกมือหนึ่งก็บอกว่าใส่อันนี้ไปเยอะๆอันนี้ก็ไม่ใช่ใส่อันนี้ไปน้อยนี่ต้องใส่อันนี้เยอะหน่อย มันตีกันอยู่เนี่ยกว่าจะแกงจะเสร็จ น้ำแห้งเลย พอดีแหละมันตีกันอยู่นะข้างในเนี่ยมันตีกันอยู่แล้วก็มือมันก็ตีกันครับ เห็นไหม มันก็บอกว่าอันนี้ต้องอันนี้อันนี้อันนี้ต้องอันนี้อยู่นั่นแหละ เห็นไหมไม่ใช่ง่ายเลยครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ตามความเป็นจริงของชาวโลกที่เราต้องอยู่ให้ได้เนี่ย มันยากยิ่งกว่า เราเป็นเด็กซะอีกเพราะว่าเป็นเด็กเนี่ยเรายังว่ามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องอยู่ล้อมข้างเราใช่ไหม เราลองแผงฤทธิ์ได้แม่นบ่ไม่เฮ็ดก็ได้แม่นบ่ไม่เฮ็ดก็ได้กินคือเก่าแม่นบ่ แต่ว่าเขาจะต้องไม่เฮ็ดเองนี่ที่มันเบิ่งเอาโลดพวกสูแม่นบ่ เพราะเราต้องรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบคนอื่นอีกด้วยเฮ้ย ตายแล้วตายอีกไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งกว่าคำว่ายาก ยิ่งกว่าคำที่ทุกคนรู้จัก มันต้องเลยไปหมดแล้วครับ ไม่เลยไปหมดไม่จำแม่นปานนั้นแม่นบ่ไม่เลยไปหมดมันไม่ทุกข์จนเลยทุกข์หรอกครับแม่นบ่
แม่น
มันก็สุขก็ต้องเลยสุขแม่นบ่
แม่น
ทุกอย่างมันต้องเลยไปแล้วถึงได้ว่าหันกลับมองไปนี่มันหวาดเสียวแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เฮ้ย มาหอดนี่จะได้จังใดวะเดินมาแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
จังสั่นล่ะครับรอดได้จังใดนี่แม่ อันนี้คำนี้ก็ไม่ใช่ว่าหลวงแม่อุทานเพียงคนเดียวนะคือตอนเจอ จิต ของ